เข้ามาอีก เออพอเฮ้ยเข้ามาอีกเข้ามาอีกมันไม่เห็นตาให้มันเห็น
อ๋อแต่อันนี้จะทำผีหรอก
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ทำไม
อือหือกำลังจะพูดเลย
แล้วพี่ชื่ออะไร
ชื่อพ่อกูตาย
อ๋อ
เอาหนา
กู กำลังจะด่าแม่งเลยอุ้ย
อีเลือนเอ้ย
ตอนแรกกำลังจะด่าเลยอุ้ยทำผีเหรอกำลังจะบอกสุภาษิต
อีเวน แม่ง
พอยังพอยัง
สวัสดีค่ะเฮ้ย
พอละนั่นละ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำเพชร
น้ำเพชรนะครับนะแล้วอยู่จังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์นะครับนะแล้วทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
นั่งคุยกับหมา
พ่อ
อืม
อีเวน
กูปัดก่อนไม่ได้แดกกูหรอก นั่งคุยกับหมาอีฟันมึงยังวิ่งชนกันอยู่เลย บอกกูเป็นหมา โอ้ ไปต้องหาไฟแต่งห้องอะติดไปข้างหลัง ไฟที่เป็นเส้นอะ
จัดไป
สวัสดีครับ
โอ้ยโทษทีน้องเอ้ย กินน้ำมันพักพักยกกัน
ยังไงดีวะ
สวัสดีค่ะ
คุย เฮ้ยนี่มันนนนนเพื่อน เพื่อนเราชอบมาลองเก็บกระปุกกัน
หรือเหมือนกับหมาที่คนยิ่งไล่ มันก็ยิ่งหนีไปหรือฉันควรหนีมันบ้าง
เจอแต่อะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ ไม่ใช่คนนี้สิ เฮ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้อะไรไม่มีนะทุกคนไม่มีนะไม่มีนะครับไม่มีนะครับ ไอ้ลัง แอบมองไม่เห็น ลำจริงชูสปิดหมด ปัดหมด
ใครมันพูด
ไม่สนลูกใคร
อุ้ยอุ้ยเอ้ยผีมาหลอกกู
แม่งเมม สวัสดีครับ เฮ้ย เหมือนเคยเจอหรือเปล่า
ไม่เคยเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
อ๋อใช่เหรอแล้วชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแยมค่ะ
แยมอ๋อ แล้ว
ชื่อแฟนเก่าพี่ผมเลย
โอ้ย
<laughs> แล้วอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพด้วยนะครับนะเออ
โอ้ใช่เลยเนี่ยใช่เลย
<laughs> อี
ไม่ก็ใช่เลยไงว่าเพื่อนเขา
แล้วแบบ เอ่อยังเรียนอยู่ไหมครับ
เรียนค่ะ
มัธยมหรือว่ามหาลัยครับ
มัธยมค่ะ
มัธยมนะครับนะ
มสี่ไงมสี่มสี่มสี่
มอะไรครับเนี่ย
มสี่
มห้าค่ะ
มห้านะครับนะ
ไม่มสี่นี่ไม่ใช่หมายถึงว่าจะพูดว่ามห้า
อืมแล้วเอ่อเรียนที่ไหนครับ
เรียนพี่รู้จักเหรอคะ
อยู่อ่ารู้จัก
ไม่น่ารู้นะคะ พี่จังหวัดอะไรคะ
อยู่กรุงเทพ
พี่โม อยู่ที่ไหน
อยู่กรุงเทพ
ส่วนไหน
อยู่
หนองแขม
อยู่พระนคร
ใช่เหรอ
เอ้า
เรียนไหน เรียนไหน
พระนครลองเดาดิมีที่ไหนบ้างอะ
ไม่เดาอ่ะ พูดมาเลย
เรียนชายล้วน
ทวีทา
ไม่ใช่
วสุธิ
ไม่ใช่
อะไรอีกอะ
เขาคิดแต่โรงเรียนนั้นว่ะ เฮ้ย
ไม่มีที่อื่นแล้วอะไหนล้วน
สวนหย่อม
เขารู้จักอยู่แค่นั้นเหรอวะชายล้วนวัดสุทธิกับทวีทา
สวนหย่อม
ก็รู้จักแค่นี้
แล้วพี่ลืมสวนหย่อมเหรอครับ
ไม่รู้จักค่ะ
อะ
สวนหย่อมหาอะไร อืม
พูดผิดสวนกุหลาบ
สวนกุหลาบเหรอคะ
ใช่ แล้วเรียนที่ไหนเรียนที่ไหน
เรียนทวีทาสอง
บางขุนเทียนอะ อยู่บางขุนเทียนเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อวันนี้เพิ่งผ่านเลย
ผ่านไปไหนคะ
ไปไหนก็ได้ครับ
อ๋อ
คือตีนนะคนนี้
แล้วทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงอะไรครับข้างหลัง
มิงกระต่าย
กระต่ายอยากดูกระต่ายครับ
เฮ้ยผมอยากกินกระต่ายครับ
เอ่อขี้เกียจอะค่ะ
ผมอยากกินครับ
ไปไปที่ไปไป
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ พี่เดี๋ยวครับ มึงปัดทำไมกูจะปั่นก่อนมึงอย่าปัดมั่วดิ
ก็ไปปั่นมันตลกเกินไป
ครับแฟรงค์สวัสดีแบรนด์เพื่อน
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อยิมครับเอ๊ะคุณคุณ
ชื่อยิ้ม
เหมือนเคยเห็นไลฟ์ TikTok ไลฟ์ TikTok อยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ไรแล้วแล้วเราทำอะไรอยู่ครับ
นั่งเล่นครับ
นั่งเล่นนะครับนะแล้วอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ปาจีนครับ
อยู่ปา
ไม่ได้ไลฟ์จริงปะเนี่ย
ไม่ได้ไรครับไม่ได้ไรแล้ว แล้ว เรียนอยู่หรือเปล่าครับอยู่มัธยมไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่มนะครับ
โมมา
ให้ทาย
มสี่
ไม่บอกหมก
จะให้ทายทำไมวะโอ้โห
ใช่ใช่ถูกแล้ว
อืมแล้วมีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีเลยครับ
อ๋อไม่มีแฟนนะครับนะ แล้ว อืมอืม คันหัว แล้ว แล้วแบบไม่นอนนะครับ
อันนี้อยู่กับเพื่อนเหรอยังไม่ง่วงเลยครับปกติตอนเช้าครับ
ใช่ครับ นอนเช้าเลยเหรอ อืมนอนเช้า อย่ายิ้มบ่อยดิ เขินเขิน แล้วแบบ
แล้วพี่ไม่นอนเหรอ
ยังไม่ง่วงครับยังไม่ง่วง ไม่ง่วงครับยังไม่ง่วง
นอนเหรอ
อะไรครับอะไรนะ
นอนดึก
โอ้ยหยิบก็หยิบผิดสาย
หลอกหลอกหลอกถามว่ามีแฟนหรือเปล่าใช่ไหมนะจะหลอกถามว่าแบบ <laughs> ไม่มีแฟนครับ
อ่ะแล้วสรุปมีไหมล่ะ
ไม่มีแฟนแต่แต่ก็หลอกถามเก่งนะเนี่ย นอนดึกแฟนไม่ว่าเหรอ
ก็ใช้ step
อ่า
ใช้ step คนอื่นมา
สเต็ปเพลิน แล้วแบบอันนี้คือนั่งทำอะไรอ่ะก็คือนั่งปัดแอปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับหาเพื่อนคุย
อ๋อหาเพื่อนคุยแล้วแบบหาแฟนอะไรเงี้ยแบบไม่มีบ้างเหรอ
มันจะ work เหรอแอปนี้หาแฟนอะ
มันก็
อะไร
<laughs> ใครทักมันมาวะไอ้พอใจอ่ะ
อืมเข้าดูดิ
ดูอะไรเล่นนี้อยู่แล้วแบบแบบมีช่องทางการติดต่ออะไรอย่างงี้ไหมครับ
มีมีเบอร์ไหมครับเนี่ย
มีครับเลยเหรอ
มี พพอดีว่าผมมีมีตังค์พอไปกดตู้โทรศัพท์อยู่อ้าวก็ขอเบอร์ไง
เฮ้ยสเต็ปไหนเนี่ย
เป็นโบราณไง
โอ้โห
อ๋อเบอร์นี่คือไลน์ปะแบบไอจีไม่ได้งี้อ่ะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับแถวบ้านผมมีตู้โทรศัพท์ครับ
ไปเรื่อยนะไปเรื่อยนะครับนะแล้วปกติแบบว่าชอบหมาหรือแมวอะไรอย่างงี้ไหม
ชอบหมาครับไม่ค่อยถูกกับแมวเท่าไหร่
เฮ้ยมานี่เร็ว
อืมได้เลย
<laughs> หมาทีบ
หมาหน้ามึงอะ
น่ารักนะคะเนี่ย
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะมันไม่ค่อยได้ยิน
หน้าหมานะคะเนี่ย
น่ารักไง
เฮ้ยเมื่อกี้เขาพูดอะไม่ได้ยินเหรอ หน้าหมานะคะเนี่ย
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมมันไม่ค่อยมัน ไม่ค่อยได้ยินเลย
ร้อยอย่างทำให้เราสับสน
แล้วแต่ว่าอย่ายิ้มบ่อย อย่ายิ้มบ่อย
ทำไมอ่ะ
ยิ้มแล้วแบบละลายอ่ะ
เนี่ยไม่ยิ้มแหละ พี่ดูตุ๊กตาหนูน่ารักเลย
น่ารักแต่คนที่ถือน่ารักกว่า
ว้ายเขิน อันนี้ปวดขี้หรือเปล่าครับ
โอ้โห หลังๆเริ่มแรง
ไม่ไงก็ ไม่ไม่ไม่ก็
หลังๆเริ่มแรง แล้วแบบเราเล่นเกมอะไรอย่างงี้ไหม
เอาเปสครับเปสกับโรบอก
เฮ้ยเล่นเปสด้วยเหรอ
มาเจอผมมามา
เฮ้ย เล่นเปสอย่างงี้ก็
เดี๋ยวตบผู้หญิงให้ดู
เล่นด้วยกันได้เด็ก ก็
ไม่ก็มาเล่นด้วยกัน
ก็เจอได้ หืม
ก็แปดสองครับ
ก็ได้แต่ไม่มีตัวเลยอ่ะ
ไม่มีเหมือนกัน เพิ่งเพิ่งสมัครมาเล่นแต่ว่า
โม
ไปเอาเอารหัสไปไหมไปจะไปซื้อรหัสใหม่
จริงๆ แล้วถ้าใครแพ้นี่แบบมีบทลงโทษอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่เอาบทลงโทษอะไรล่ะ
ไม่รู้เลยนะลองคิดคิดดูได้ไหม
อันแพ้เป็นแฟนเปล่า
มันมันจะดีไหม
มานี่มานี่มานี่ อืม มาตรงไหนเป็นแบบแรก
ไม่แต่เอาจริงนะคือไม่ต้องแพ้ก็เป็นเลยก็ได้นะ <sighs>
เฮ้ยแกคุยเยอะมันไม่ได้หรอกนะ
คุยเยอะได้ยังไงอ่ะมันจะมันจะไปคุยเยอะได้ยังไงล่ะ
มานี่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 
ไม่มีหรอกคุยเยอะคุยอะไร
นะคุยกับพี่กำลังจะคุยกับพี่
เออ
เขามีส่งสิ
นั่งคุยกับนั่งคุยกับเธอคนเดียวจะไปคุยกับใคร แล้วเบื่อหรือยังถ้าเบื่อปัดได้
อย่างแล้วมองหน้าแกก็ไม่เผื่อแล้ว
อืมมีหยอดมีหยอด เปิดผ้ารบกวนเออ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ
เอา บอกมองหน้าแกนะไม่เบื่อแล้วบอกจะไปแล้ว
โอเคงั้นไม่ไปแล้ว
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไร
นี่แต่ตุ๊กตาน่ารักค่ะ
เอาไหม แต่ว่า ถ้าเอาตุ๊กตาก็เจ้าของก็น่าต้องไปด้วยนะ แพ้ป่ะแพ้ป่ะ กดยอมแพ้ โอเคถ้า
เอาสรุปดวลเป๊ะจริงปะเนี่ย
จริง
โอ้ ซุยหมุยตุ้ยซุย
ไม่เดี๋ยวเจอกัน
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวทักไปท้าเลย
โอเค
โอเค
สรุปแพ้เป็นไร
อ่ะแพ้ไปเลยอ่ะ
เป็นเป็นเป็น อะไรเล่า
แพ้เป็นแฟนถ้าพี่แพ้หนูพี่เป็นแฟนหนูถ้าหนูแพ้พี่หนูเป็นแฟนพี่
โอ้ โอ้โห โอ้ย หวานเจี๊ยบ
ปิดไลฟ์เลยปิดไลฟ์ปิดไลฟ์เลยเจอเลยเนี่ย
โอเค ไว้เจอกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทักไปท้า
โอเคค่ะคุณในล่วงหน้านะ
กูนายครับผม หวานเจี๊ยบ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 
ไหนไหนขอบ้างขอบ้าง
เอากูไหลอยู่มึงจะขอบ้างอะไรวะ
ดูนี่ปัดไปเจอที่
ไอ้แป๊วมา
นี่ไงเจอแล้วนี่ไงบอกแล้ว
วาง ไปตรงนี้
นี่พี่หลอกหลอกให้เต็มที่เลยเหรอครับ
ดับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อแบบ
ไม่บอก
ไม่ขอเสียงเขาละ
ไม่ไม่ขอ
มีอะไรไหม นอกจาก
วาร์ปวาร์ปอะไรอะวาร์ปเมื่อกี้ใครมีใครแบบส่งมาแม่เดี๋ยวปักหมุดให้
เมื่อกี้
สวัสดีครับ
วัยรุ่นนี้แพ้ขนมชัวร์
เฮ้ย แพ้ขนมคือ
นมนะ
อายุเท่าไหร่
พี่ลองเดา
สามขวบ
ฮะ ไม่ใช่
สามขวบ
ไม่ใช่
แม่งกวนส้นตีนไอ้เหี้ย
สามขวบบ้านมึงอะ
แม่งพร่ำเพ้อ
ไหนบอกไม่ได้ไลฟ์ อะไรวะของขวัญโดนระงับ ยิ้มเอ้ยคนเมื่อกี้ทุกคนคนเมื่อกี้มาคอมเมนต์เนี่ยเอ้า ไม่แต่ของขวัญโดนระงับโอ้ อะไร
อ่าแล้ว
มึงอะไร อะไรวะโอ้ เดี๋ยว หาเจอได้ไงเออเนาะ
อื้อหือซุยหมุยตุ้ยซุย
ไม่ทำเหมือนฝรั่งที่มันแบบ
พ่อ
เฮ้ย
ก็บอกว่าพ่อไง
อยากได้รับคนสุดท้ายเมื่อคืนแหม
อุ๊ยอุ๊ย
ขึ้นสี่คนเอาดิ
อุ๊ย
เดี๋ยวครับ
คุ้นคุ้นว่ะคนนี้ โอ้ยไม่เห็นก่อนเลยไง
ไม่เห็นอะ
เดี๋ยวผมเองผมเอง นี่นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยคนสุดท้ายเมื่อคืนมีคนทันด้วยเหรอน้องฟองสวัสดีนะครับน้องฟอง
อืม
สวัสดีทุกคนเลยนะครับวัยรุ่น
อืม อืม
โอ้โหอะไรเยอะเมื่อกี้อ่ะ
ภายนอกก็ว่า ว่าแล้ว โดนด่าไปที
เอ้นัทอย่าพึ่งดิมึงปัดนะมึงปัด เมื่อกี้เพื่อนตั้งแต่ประถมอ่ะ
อ๋อแล้วทำไงมีไหมมีไอจีไหม
ไม่มี
หมูเนี่ย
โอ้นี่ก็ลำอยู่นั่น
ปัดปัดปัดกลับไปดูดิปัดกลับไปดูไม่มี
มันจะปัดกลับไปดูยังไงล่ะ
อ๋อก็ความสามารถพิเศษไง
พี่เดี๋ยว
อ๋อรู้แล้วเหลืองที่ไม่ใช่สี
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
เดี๋ยว
ครับ
โอ้ยขาชาอีกแล้ว มึงจ่าเพิ่งปัดดิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วีนะ
ชื่ออะไรครับ ฮะ
พี่วีนอะไรเมื่อกี้
น้องมันปัดไปปัดมั่ว
เออแล้วทำไมตอนนี้อารมณ์ดีทำไมล่ะอ๋ออ๋ออารมณ์ดีเฉย
มันจะปัดอย่างเดียวเลย อารมณ์ดีแหละไปไปนอนไป
เปลี่ยนเร็วจัด
แล้วชื่ออะไรครับเนี่ย
เอ้า
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่ออ่างเปาครับ
อ่างเปา แล้ว แล้วแบบอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่สงขลาหาดใหญ่
เจาะดินด้วยเหรอ
ชัวร์
อือหือแล้วแหลงใต้ได้ไหมอย่างเงี้ย
แต่งได้พี่
อยากอยากแบบอยากพูดเป็นบ้างอะแบบสอนหน่อยได้ไหม
ไอ้ยาลังกาแปลว่าอะไรไอ้ยาลังกาแปล
อย่าพูดคำอะไรเป็น
แบบว่า
ว่าอะไร ถามให้หน่อย
น่ารักจังจีบได้ไหม
อันนี้ถามใช่ไหมพี่ ถามหรือว่าอยากพูดเป็นหรือ
อยากพูดเป็นอยากพูดเป็น
อ่ะพูดตามนะ
อ่ะพูดตาม
น้องอยู่น่ารักจัง
น้องยูน่ารักจัง
<laughs> จีบได้ไหม
จีบได้ไหม
อ่ะพูดอ่ะพูดพร้อมกัน
น้องยูน่ารักจังจีบได้ไหม
อืมตุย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 
ได้ไหม เอ้าแม่งปัดกูเลย
ไม่ถามว่าไอ้ยาลังกา
เขาบอกมันเป็นคำอุทา
ก็ถามไม่ได้เผื่อแม่งรู้
น นะครับ พูดด้วยไม่พูดด้วย
เมื่อกี้นัดนัดจริงหรือเปล่า
นัดไหมอันนี้อันนี้นัดไหม เฮ้ยเจ็บ
เฮ้ยเจ็บ
แม่งทำเพื่ออะไรวะ
ทำเพื่อความสนุกและความบันเทิง
ไปนอนไป
และความความสุขนะครับ
นี่มันทำอะไรของมึงวะ
แต่ละองค์ โคตรเจริญอะ
ช่วงเวลาเนี้ย กำลังมี
ทีเด็ดเข้ามา
ทีเดส
เข้ามา
จริง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ่น
ไม่ ใครมันเออ เนาะ ไม่หยุดเลยไม่หยุดไม่สิ้น
เป็นยังไงคะ
ก็เถอะนะฟันเหล็กเด็กแนว สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ไหนก่อน
โอ๊ยปวดขามากมาก
มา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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อใบตอง
อ๋อ แล้ว ใบ